ใครที่ว่าหาจุดฟาร์มเงินดีนี่เลยครับ นี่เปิด map เลยนี่ ประมง มาได้เลยครับ รอบละ 2,100
กำลังใจละ55
เขาไม่ถึงเอ้ยไม่ถึง5 ทีไปเลยไป เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บึ้มไหมเนี่ย กูจะมาทำงานแท้ๆ ไม่ถึง
วงเงินดี
ไม่ใช่เงินดีไม่ถึง5 นาทีครับไม่ถึง5 นาที ไม่ถึง5 นาทีตุย เฮ้ยขอบคุณครับเสีย ขอบคุณครับเสียไม้ทีขอบคุณดอกกุหลาบครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่คือคน
ชิวๆครับ
โอ้โหอ้วนขาดเป็นไง บอกแล้วมันอยู่ที่ไข่
ครับผม
มันอยู่ที่ไข่อยู่หลังพวงมาลัย
2 วัน หรอ
นี่ครับงานประมงเลยครับผมแนะนำฮะ